เมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2558 ณ สนามเฉลิมพระเกียรติคลอง 6 สนาม 1 เป็นการแข่งขันฟุตบอลไพรม์มินิสเตอร์คัพรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี รอบคัดเลือกจังหวัดปทุมธานี รอบชิงชนะเลิศระหว่างทีมเยาวชนบางกอกกล๊าส FC รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี พบกับทีมโรงเรียนปทุมวิไลเอ เริ่มครึ่งหลังมาเพียงแค่ 3 นาที BG Junior มาได้จุดโทษจากการเลี้ยงหลุดเข้าไปของนาเคนผสมศรี และถูกผู้เล่นของปทุมวิไลเอสกัดล้มลงในเขตโทษ ก่อนที่จะเป็นนาเคนผสมศรีลุกขึ้นมาสังหารจุดโทษเอง ทำให้เจ้าหนู BG Junior ออกนำทีมโรงเรียนปทุมวิไลเอ 1-0 ทีมโรงเรียนปทุมวิไลเอมาได้ประตูตีเสมอจากการยิงของลาดปีชามาแดง ในนาทีที่ 67 ช่วงท้ายเกมทีมเยาวชนบางกอกกล๊าสมีการเปลี่ยนตัวผู้รักษาประตูโดยการนำคณิสรดวงปันออกและส่ง ชลพัฒน์สว่างศรีลงมาแทน จบเกมทีมเยาวชนบางกอกกล๊าส FC รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี เสมอกับทีมโรงเรียนปทุมวิไลเอทำให้ต้องหาผู้ชนะด้วยการยิงจุดโทษ และเป็นทีมโรงเรียนปทุมวิไลเอที่ยิงได้แม่นกว่าเอาชนะทีมเยาวชนบางกอกกล๊าสรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี ไปด้วยสกอร์รวม 3-5 ส่งผลให้ทีมโรงเรียนปทุมวิไลเอเป็นตัวแทนจังหวัดของปทุมธานี